เบิ่งค่ะเพื่อนๆ ผักอันนี้เจ้เจี๊ยกไปซื้อไปตลาดค่ะ เจ้เจี๊ยกก็บ่เคยเห็น อายุเจ้เจี๊ยกก็หลายแล้วเจ้เจี๊ยกก็เห็นแต่เพื่อนๆว่าผัก ผักไอ้ หึ คิดก่อน ผักคาวตองบ่ค่ะ เนาะ ผักคาวตอง เห็นเพื่อนเพื่อนในช่องเพิ่นบอกว่า บางคนเพิ่นก็กินเนาะ เจ้เจี๊ยกบ่เคยกินค่ะ แล้วก็บ่เคยเห็นพร้อมเนาะ บัดนี้มันคือผักขาดเนาะค่ะเนาะ เอ้ย มัน มันคือ มันคือผัก ผักชะพูเนาะ นี่ มันคือผักชะพู อันนี้บ่แม่นเด้อค่ะ อันนี้ผัก อันนี้ผักไอ้ ผักชีล้อมเนาะ อันนี้เนาะ รู้จักอยู่แต่เจ้เจี๊ยกเคยกินเนาะ ปลูกพร้อม แต่ว่าผัก ผักคาวตองนี่เจ้เจี๊ยกบ่เคยกินแล้วก็บ่เคยเห็น นี่ คือผักใบชะพูแรงเจ้เจี๊ยกว่า เจ้เจี๊ยกไปตลาดกับลูกสาวคนโตเจ้เจี๊ยกน่ะค่ะ บัดนี้ก็ ไปเห็นเขาขายน่ะค่ะ เขาขายเขาบอกว่า อันนั้น เจ้เจี๊ยกถามเขาว่าผักอิหยัง เขาก็เลยบอกเจ้เจี๊ยกว่าเป็นผักคาว คาวทองหรือคาวตองนี่ล่ะ บัดนี้ก็เจ้เจี๊ยกก็เลยซื้อมาปลูกกำหนึ่งน่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าไปปลูก คันไปปลูกแล้วนั่นคันแม่นว่ามีก็เอาไปส่งเพิ่นนะคะ แต่ว่าเจ้เจี๊ยกบ่ได้ส่งเพิ่นดอก เอามาปลูกไว้เพราะว่าผักแปลกแปลกเจ้เจี๊ยกก็มักทดลองปลูกเนาะ นี่ค่ะ ปลูกใส่ดินแฉะแฉะ บัดนี้เพิ่นก็แตก ซื้อเจ้เจี๊ยกซื้อมากำละสิบบาท นิดเดียวนะคะ เจ้เจี๊ยกก็มาปลูกไว้ในหม้องแฉะแฉะแล้วเพิ่นก็เกิดงามเนาะ งอกงามดีค่ะ นี่ นี่ค่ะ ไปทางพู้นเนาะนะ นี่ค่ะ เนาะ นี่ เจ้เจี๊ยกก็ พอ พอเพิ่นเริ่มแน่น เจ้เจี๊ยกก็เลยอยากทดลองว่าคนสิกินเป็นบ่จั่งซี้นะค่ะ ลูกค้าพ่อใหญ่สิกินเป็นบ่เนาะ แต่ว่าแม่ค้าที่ ที่เจ้เจี๊ยกซื้อมาน่ะค่ะ เพิ่นบอกว่าบางวัน บางวันก็ขาดตลาดนะพี่เพิ่นว่า เพราะว่าเขาปลูกให้บ่ทันเนาะ เจ้เจี๊ยกก็เลยคิดว่าเพิ่นน่าสิทำเงินได้เนาะ เจ้เจี๊ยกก็เลยเอาทดลองน่ะ เก็บไปขายแล้วค่ะ ทดลองคันแม่นมีคนกินเป็น เรา เราเก็บไปขายน่ะ คนก็ต้องซื้อปั๊บแหล้วเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เจ้เจี๊ยกก็เลยเก็บลองให้พ่อใหญ่ไปขาย พ่อใหญ่ก็บ่รู้ชื่อคือกัน พ่อใหญ่ก็เอาไปเนาะ บัดนี้ถามพ่อใหญ่ว่าขายได้บ่ พ่อใหญ่ว่าขายได้ค่ะ นี่ แล้วมีคน พ่อใหญ่ก็บ่รู้เรื่องดอกเพราะว่าผักรวมรวมไปเนาะ บัดนี้ก็เขาจักผู้ใดซื้อแล้ววะ นี่ค่ะ เนาะ ดีแรงเจ้เจี๊ยกว่า แต่ว่ากินสดสดหรือว่ากินแกงก็บ่รู้แต่ว่าเห็นเพื่อนเพิ่นว่าเพิ่นกินสดสดแต่ว่าเจ้เจี๊ยกเบิ่งแล้วมันคาวเจ้เจี๊ยกว่ากินมันเฮ็ดให้เจ้เจี๊ยกบ่อยากกินฮอดข้าวค่ะ นี่ เนาะมันออกคาวๆเจ้เจี๊ยกว่า รสชาติเพิ่นบ่เหมือนชะพลูเจ้เจี๊ยกว่าเดะเจชะพลูเจ้เจี๊ยกก็มักกินเนาะ อันนี้เจ้เจี๊ยกว่าเพิ่นออกกลิ่นคาวๆเนาะ นี่นี่ เป็นครั้งแรกที่เจ้เจี๊ยกปลูกแล้วก็ แล้วก็เจ้เจี๊ยกว่าเพิ่นขยายพันธุ์ไวเนาะ นี่ เหมือนใบชะพลูเลย ค่ะ กับคลิปนี้ก็บ่ยาวเนาะให้เบิ่งว่า ผัก แปลกๆที่เจ้เจี๊ยกว่ามันแปลกสำหรับเจ้เจี๊ยกแล้วก็ ในตลาดผักสดน่ะมีขายค่ะผักนี่เนาะ ไผมีก็เก็บไปขายโลดค่ะ ในตลาดเพิ่นเอาเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นเอา แถมเพิ่นบอกว่าบาง บางบางมื้อก็บ่มี เพราะว่ามันแตกบ่ทันน่ะค่ะ เขาเขาปลูก เขาส่งเขาขายซุมื้อเนาะขาย ขายซุมื้อน่ะ มันบ่ทันดอกค่ะ ขนาดเจ้เจี๊ยกบ่ได้ส่งเขาเจ้เจี๊ยกก็ยังแทบสิบ่ทันเนาะ ส่งเขาก็ต้องปลูกหลายๆที่สุดน่ะค่ะเนาะ นี่ นี่ สวยงามอยู่นะ ฝีมือเจ้เจี๊ยกเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แหละค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ้เจี๊ยกแหน่เด้อเพื่อนๆเอ้ย ก็จั่งเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็เท่านี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ